ชุมชนที่สามารถนำเอาวัฒนธรรมมานำชีวิต และยังคงมนต์เสน่ห์สืบทอดวิถีชีวิตจากบรรพชน เป็นชุมชนที่สามารถพัฒนาอาชีพบนฐานวัฒนธรรม บ้านสถานสอง ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาครับ
จุดเด่นของคนไทยลื้อคือภาษาพูด และการแต่งกายมีขนบธรรมเนียมมีประเพณีและวัฒนธรรมอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสามวันจะแต่งชุดไทยลื้อเพื่อได้นึกถึงบรรพบุรุษของเราจนมีชื่อเสียงเลื่องลือทำให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศและในประเทศชุมชนอื่นๆที่อยากจะเข้ามาศึกษาดูงานอยากจะมาดูอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของคนไทยลื้อประเพณีก๋วยสลากประเพณี ดำหัวผู้สูงอายุ ประเพณี วัฒนธรรมต่างๆอยากมาดูการแต่งกายของคนไทยลื้ออยากมาสวมใส่ชุดไทยลื้อถ่ายภาพ อยากจะได้ของฝากจากคนไทยลื้ออันนี้คือเป็นจุดเด่นของพวกเราสินค้าที่เป็นต้นทุนด้านวัฒนธรรมของเราก็คือขนมโบราณอาจจะมีผ้าทอจะมีเครื่องจักสานโคมไฟตุงผ้าเช็ดหน้าของไทยลื้อพวงกุญแจก็เป็นตุ๊กตาไทยลื้อเราขายวัฒนธรรมของเราทำให้วัฒนธรรมของเราขายได้เพราะความเข้มแข็งของพวกเราความสามัคคีและการรวมกลุ่มจึงสร้างให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่ดีที่ช่วยให้กับชุมชนมีความยั่งยืน
ชุมชนไทยลื้อบ้านสถานสองยึดถือคำว่าการส่งต่อวัฒนธรรม คือการส่งต่อความยั่งยืน นับเป็นต้นแบบของชุมชนที่นำเอาต้นทุนทางวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เกิดความเข้มแข็ง ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม